ค่ะก็ชัดเจนกันไปแล้วนะคะสำหรับปุ๋ยบัวทิพย์ที่ใช้แล้วก็เกิดผลผลิตนะคะที่โดยเฉพาะองุ่นกับลำไยแต่ไม่มากมากกว่านี้ได้ไหมคะ
มีมีมีทุกพืชแล้วค่ะทั้งประเทศเรามีทุกพืชเพียงแต่ว่า
อืม
วันนี้เนี่ยมันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือองุ่นสามารถผ่าหนาว
ค่ะ อ๋อค่ะ
และมาเข้า ภาวะอากาศร้อนแต่ปรากฏว่ามันยังดกและสวยงามมากมันมัน
จริงๆหน้าร้อนมันจะแกร่ง
มันมันมันก็ไม่ปกติแล้วค่ะมันหนาวจัดมาแล้วอยู่ๆมันร้อนเลยโดยปกติมันต้องร่วงหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในแปลง
อืมค่ะ แต่นี่ก็คือ
นี่ไม่ทั้งดกทั้งหนาทั้ง
อุดมสมบูรณ์ค่ะค่ะ
ดูดีมากดูดีมาก
เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าในเมื่อเราดังมาเป็นสิบปีแล้วเกิดปัญหาโดนปลอมผุยเป็นไปได้ไหมเพราะว่าถุงหนาขนาดนี้หาที่ไหนก็ได้
คะ
เนื้อข้างในเปลี่ยนแปลงที่ไหนก็ได้
คือ อย่างนี้ค่ะคุณแอลเราก็ต้องเล่าให้เขาฟังว่า
ค่ะ
ปัญหาการปลอมปุ๋ยของบัวทิพย์เนี่ยเราโดน
อืม ค่ะ
ถุงอะถุงเราเลยแต่การเย็บนี่นะคะการเย็บเนี่ยเย็บแถวที่สองเย็บแถวแรกไม่ได้เพราะถุงมันจะขาด
อืมอืมค่ะ
แล้วในอดีตเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยได้เราจะใช้สองสี
ค่ะ ค่ะ
ดูเลยนะคะได้ปัจจุบันเนี่ยสองสี
นี่นี่นะคะค่ะอยู่ข้างหน้าค่ะ
แล้วก็สลับทุกเดือนเลยนะคะคือเรารวยจัดเรื่องเส้นด้ายเราลงทุนมากเรา
รวยจากเรื่องเส้นได้นะคะ
เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนทุกเดือนสลับทุกเดือนเหตุ
ค่ะค่ะ นั่นหมายความว่าเราตีตราคุณภาพไว้ใครมาปลอมแปลงลำบากนิดนึงต้องลงทุนแม้กระทั่งเส้นด้าย
ค่ะ มันตามเราไม่ทันแล้วเราก็มีสัญลักษณ์ของเราว่าเดือนนี้สีอะไร
อ้าวเหรอคะ
เดือนนี้สีอะไรเดือนนี้สีอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าใช้ปั๊บไม่ได้ผลเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าปุ๋ยเราหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เอาขอดูรายละเอียดความลับมีทั้งหมดห้าจุดอยู่ในถุงนะคะ
ค่ะ
ที่เราทำเอาไว้ประมาณห้าตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ป้องกันการปลอม
ค่ะนี่คือที่มาของปุ๋ยบัวทิพย์ชัดเจนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะเจาะกันต่อค่ะในเรื่องของขุมทรัพย์บัวทิพย์วันนี้รวยหรือว่าจนหรือว่าเป็นอย่างไรฉันเคยทราบข่าวว่าที่นี่ในอดีตปีหนึ่งหนึ่งนะคะเฉียดพันล้านมาแล้วจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อืม
คือปีห้าสองสรรพากรจะมีปัญหากับเราไหม
ไม่น่าตามหลังแล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะเลยแล้วค่ะเลยแล้ว <laughs> นะคะสามถึงห้าปีสรรพากรไม่ไม่มาละ
ได้ข่าวว่าบางบริษัทโดนหลายพันล้านเลยนะสรรพากรยังตามจิกเลยเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ค่ะคือในอดีตเนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยขนาดโรงงานเอโรงงานเดียวนะคะคุณเจนวันละสี่สิบคันห้าสิบคันสบายมาก
ยักษ์ใหญ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันละทำยี่สิบสี่ชั่วโมงคือกะเช้าและกะเย็น
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยแต่ปัจจุบันเรามีถึงสองโรงงาน
ค่ะ
เพราะงั้นปัจจุบันนี้นะคะเครื่องจักรสิบปีก็ย่อมมีในเรื่องของประสิทธิภาพ
ใช่ลงทุนเต็มที่หรือเปล่าหรือว่าเครื่องจักรแค่เอาเขาเรียกอะไรอ่ะมือสองมาผลิต
อ๋อไม่ค่ะมันมือแรกเนี่ยค่ะแต่มันสิบปีแล้วเรื่องประสิทธิภาพมันล้าก็เหมือนเราอายุเท่าไหร่แล้วคุณเจนตอนนี้
ค่ะ ค่ะ วัยรุ่นอยู่ค่ะ
ไอ้ที่เคยตึงๆก็เริ่มเหี่ยวไอ้ที่ตาเคยเห็นก็เริ่มฝ้านะคะเพราะงั้นเครื่องจักรตอนนี้
อ่าค่ะ
ทางบัวทิพย์ก็มีการสร้างเครื่องจักรใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการสร้างไป
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
เพิ่มอีกสองชุดเพื่อรองรับการผลิต
อื
ให้ทันต่อตลาดที่เรากำลังกระตุ้นกระแสทั้งทางสื่อทั้งมีการสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้นำเราฮึกเหิมแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพเพื่อให้สู้กับตลาดอินทรีย์และเคมีในปัจจุบันด้วยค่ะคุณเจน
ม ค่ะ อืม อืมกังวลบ้างไหมคะหลายคนบอกว่าเอ๊ะกังวลเหลือเกินกับกำลังผลิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องไปต่อสู้กับสารเคมีที่เคมีภัณฑ์ที่ออกมาอีกเราจะไหวไหมทั้งสองอย่างนี้
ต้องต้องถามคุณแหวในในการขายบัวทิพย์คุณแหวมีความกังวลอะไรบ้างไหมคะ
ไหวไหม ค่ะ
ไม่กังวลค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยคุณภาพของเราที่เด่นชัดกว่าแล้วก็เกษตรกรใช้แล้วเนี่ยใช้ซ้ำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไม่เคยกังวลเลย
ค่ะ ใช้แล้ว มีปัญหากับร่างกายไหมอย่างอย่างปุ๋ยเคมีที่ใช้ไปบางทีอ่ามีผลต่อดินมีผลต่อคนหลายสิ่งหลายอย่างเลยของเรามีปัญหาอย่างนี้ไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ว่าบัวทิพย์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเพราะเราใช้
ค่ะ
วัตถุดิบนะคะเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็
ค่ะ
ถ้าใช้ให้ถูกวิธีเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่มีสารพิษตกค้างนะคะไม่มีอะไรตกค้างที่จะเป็นอันตรายต่อคนค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่คือก็ผ่านอีกเช่นเดียวกันนะคะในสองประเด็นนี้ที่สำคัญค่ะวันนี้กำลังผลิตที่พูดพูดคุยไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะยังไม่ทราบเลยว่าต่อวันเท่าไหร่นะคะแม่ดิฉันเริ่มตองแดงเริ่มมา <laughs> นะคะค่ะ
กำลังการผลิตเบสิกของสองโรงนะคะที่สบายๆคือหกร้อยตันต่อวันนี่สบายมาก
ค่ะ หกร้อยตันต่อวันเพราะฉะนั้นต่อเดือน
ค่ะ ต่อเดือนก็คูณสามสิบวันค่ะ
อืมดิฉันตกคณิตศาสตร์
คุณแอลช่วยคูณหน่อย สามหกสิบแปดพันแปดก็ตีว่าเดือนละ
สามหกสิบแปด
สองพัน ตัน สามพัน ตันสบายกะเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าสองกะก็ประมาณ ห้าหกพัน ตันสบาย
หมื่น
นี่ก็คือหลัก
สามหกสิบแปดหมื่นแปดค่ะคุณแก้วค่ะ
อ๋อหมื่นแปดหมื่นแปด
ดิฉันก็ว่าทำไมมันตัวเลขถูกจัง
มันลดกำลังการผลิตของตัวเองทำให้ลูกค้าตกใจ
เออค่ะ
ไม่คือคือนับแต่เงินไม่ไม่เคยไม่เคย
ประมาณสองหมื่นตันต่อเดือนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายอดขายวิ่งไป หนึ่งพัน ล้านทันทีภายในสิ้นปีนี้เรารับกำลังผลิตได้
อุสบายมากค่ะจะซื้อโรงงานเพิ่มทันทีเลยค่ะ
อืมค่ะ สองโรงที่บอกมูลค่าการผลิตเท่าไหร่คะเนี่ย ในส่วนของเครื่องจักรแล้วก็ก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยค่ะ
สามร้อยกว่าล้านค่ะ
สามร้อยกว่าล้านคุณภาพมาตรฐานสากลหรือเปล่าคุณได้ ไอ โซ หรือเปล่าหรือว่าซื้อมาหรือว่ายังไง
ไอโซและมาตรฐานได้หรือเปล่า
ไอเอสโอ ค่ะประมาณนั้นแม่
คือคืออย่างนี้
ค่ะ
แกล้งแกล้งคุณเจน
ค่ะ ค่ะ
คำว่ามาตรฐานเนี่ยของปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าวัตถุดิบตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
คือการที่จะต้องเอามาตรฐานระดับสากลเนี่ยนะวัตถุดิบต้องตายตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องเสนอเขาให้ชัดว่าคุณจะใช้วัตถุดิบตัวไหน
ค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ยวัตถุดิบมันมีมากมายหลายชนิดแล้วก็แต่ละพื้นที่ภูมิภาคก็ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ภาคใต้ดินอย่างหนึ่งเหนือเหนืออย่างหนึ่งอีสานอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตะวันออกอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถใช้วัตถุดิบเดียวกันได้ทั้งหมด
ค่ะ อืม
มันเป็นงานวิจัยถ้าเราไปขอมาตรฐานแล้วล็อกสเปคของวัตถุดิบตัวนี้ต้องเป็นอย่างนี้ตัวนี้ต้องเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องก้าวไปไหนแล้วค่ะก็คือเดิมๆอยู่อย่างนั้นคุณเจน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อื
ตอนนี้สิ่งที่สิ่งที่การันตีการใช้คือ ที่ใดก็แล้วแต่ที่ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์ ใช้ไม่ดีบริษัทคืนเงิน
ค่ะ
คือเราให้คุยกันตรงนี้เลยว่าเมื่อคุณใช้แล้วเนี่ยผลผลิตไม่เพิ่มขึ้นหรือไม่มีอะไรดีขึ้นทางบริษัทยินดีรับผิดชอบคุณในเรื่องของประสิทธิภาพของปุ๋ยที่ทางบริษัทผลิตออกไป
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ไม่ต้องเอามาตรฐานทั้งหลายที่เอามาเป็นโล่เป็นป้ายเป็นติดประกาศแต่คุณไม่ได้รักษามาตรฐานที่แท้จริงหรือคุณภาพที่แท้จริงก็ไม่มีประโยชน์กับคุณเจน
ค่ะดิฉันเคยไปเยือนโรงงานผลิตปุ๋ยหลายแห่งเลยปรากฏว่ากลับมานะคะผื่นขึ้นนั่นหมายความว่าไม่สะอาดแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเข้าไปในแหล่ง
ถึงตัวคุณเจนหรือว่าตัวปุ๋ย
อ่าไม่ใช่ค่ะ ก็คือความสะอาดในโรงงาน
อ๋อ
อืมที่นี่ดูแลยังไงแล้วก็เกษตรกรมั่นใจแค่ไหนว่าโอ้ใช้ไปแล้วไม่มีผลข้างเคียงถ้าโรงงานสกปรก อ่าต้นไม้อาจออกมาสกปรกก็ได้
คือคือแก้วกับคุณแอลเนี่ยรู้ดี
เกี่ยวกันไหมเนี่ยค่ะ
ว่าโรงงานเนี่ยนะ
ค่ะ
คำว่าสกปรก
อืม
หรือไม่สกปรกเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นกับวัตถุดิบ
ค่ะ
มันขึ้นกับการจัดการว่าวัตถุดิบตัวไหนที่มันสามารถปนเปื้อนกับอากาศหรือเมื่อมีลมพัดหรือมีการเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่นี่นะคะ
ค่ะ
มันป้องกันดูแลแค่ไหน
อืม
และให้มันอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดจากเชื้อหรือปลอดจากการที่จะไปทำให้สร้างปัญหาให้กับระบบนิเวศ
ค่ะ
แค่ไหน
ค่ะ
คำว่าปุ๋ยเนี่ยก็เปรียบเสมือนสิ่งที่มาทำให้ต้นไม้เกิดการย่อยสลายหรือเกิดการปรุงอาหารได้มันก็คงไม่ใช่สารธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็มี
มีเชื้อราแน่นอน
คุณสมบัติอ่ามันก็มันก็มีคุณสมบัติของมันที่มาเป็นปุ๋ยเพราะฉะนั้นอย่างคุณเจนไปบางโรงงานนั่นแสดงว่าการจัดเก็บ
อืม ใช่ค่ะ
การดูแลการป้องกันไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ของบัวทิพย์วัตถุดิบที่ถูกควบคุมแล้วตั้งแต่ต้นสังกัดของการซื้อขึ้นมาและการดูแลการรักษาการที่จะใช้เอามาเป็นขบวนการโปรเซสปุ๋ยเนี่ยนะมันก็มีขบวนการดูแลของมันอีกเพราะงั้นไม่มีอันตรายคนงานอยู่มาเป็นสิบปี
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ
ก็ดูอย่างคุณตันอูพม่าเนี่ยอยู่กับเรามา เจ็ดแปด ปีแทนที่มันจะดูแย่ลงกับการอยู่ในโรงงานปุ๋ยมันกลับดูดีขึ้นหน้าตาดีขึ้น
ค่ะ
ดูสดชื่นขึ้น
กินกินปุ๋ยหรือเปล่าคะไม่กินปุ๋ยนะ
นั่นแสดงว่าปุ๋ยปุ๋ยมีสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมค่ะที่ดิฉันพยายามย้ำนี่คุณผู้ชมอ่ามันจะมีเชื้อราแบคทีเรียมาจากมูลสัตว์ต่างๆที่มีส่วนผสมถ้าเกิดว่าผ่านกรรมวิธีไม่ดีเนี่ย
แวดล้อมที่คุณแอลพูด
นั่นหมายความว่านะคะเราก็ใช้ของที่ขึ้นราต่อ ไปให้ผักให้พืช
อ่ามันมันก็จะลุกลาม
อ่าที่นี่ก็คือผ่านมาตรฐานทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะคะจริงๆเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีนัก เขาเรียกว่าเป็นนักคิดนักวิจัยนะคะนักพัฒนาเนี่ยที่ที่ได้ออกรายการมาครั้งหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
ที่ชื่อเล่นๆคุณเป๋ง
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากให้เขามาพูดว่า การที่จะก้าวสู่ธุรกิจใน เอ อี ซี ในวันข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ปุ๋ยบัวทิพย์ได้รับการพัฒนามาแบบไหนเพียงแต่รูปแบบการดำเนินการเราจะเดินต่อยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ปุ๋ยยกระดับตัวเองให้ได้มาตรฐานระดับสากลระดับประเทศขึ้นนี่นะคะ
ค่ะ
คือเราทำตรงนี้แต่ว่าทำยังไงให้เขาเข้าใจและรู้ว่าเราจะต้องพัฒนายังไงให้เขากับเราทำงานร่วมกันได้
ค่ะ
ที่จะนำปุ๋ยเราออกไปสู่ภาคภาคสากลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาจริงๆถ้าคุณเป็นได้มาพูด
ค่ะ ค่ะ
ได้มาชี้แนะแนวทางในการในการระดมความคิดหรือการกระทำเนี่ย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องเจอกันในในคราวต่อไปนะคะว่าจะต้องทำยังไงน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบ
อืมค่ะ ค่ะนะ
แล้วเรามาหารือกัน
ก็จะได้ในส่วนของรายละเอียดนิดนึงนะคะ จากโรงงานอุตสาหกรรมทราบมาว่าที่นี่ได้สร้างรีสอร์ทไว้ด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของธุรกิจขายตรงนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดว่าธุรกิจเติบโตคุณต้องมีสถานที่รองรับเพื่ออใช้เวทีอบรมสัมมนาที่นี่มีความพร้อมมากแค่ไหนคะ
ตั้งแต่ปีแรกจนปีนี้เรามีโรงงานของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานของตัวเอง
ค่ะ
มีสถานที่จัดอบรมและก็ละลายพฤติกรรมคำว่าละลายพฤติกรรมไม่ใช่เราเอาคนเลวจากคุกจากตารางเข้ามาละลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นสถานที่สร้างความสามัคคีแลกเปลี่ยนความคิด
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีกิจกรรมทั้งหลายที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจว่าการผลิตปุ๋ยเป็นยังไงต้องขายยังไงและวิธีการนำเสนอเป็นยังไงค่ะเราเรามีเรามีความพร้อมทุกรูปแบบ
ค่ะ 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 ทรัพย์ถ้าเกิดว่ามูลค่าประมาณคร่าวๆนี้อยู่ที่ กี่ร้อยล้านกันเนี่ยสรรพากรไม่มาค่ะ เปิดเปิดตัวเลขได้ไหมคะ
หมายถึงตัวรีสอร์ทหรือเปล่าคะ
ทัวรีสอร์ท
ทั้งหมดเลยค่ะ ทรัพย์ในส่วนที่ปุ๋ยบัวทิพย์สร้างขึ้นมาแล้ว
มูลค่าทรัพย์สิน
เป็นอาณาจักรของตัวเองวันนี้นะคะอมยิ้มกันทั้งหมดค่ะน่าจะ
คือ
เป็นมูลค่าหลักพันล้านถึงไหมคะ
คือ
ค่ะ
คือคือเราโดนฉีดวัคซีนไม่ขี้โม้ <laughs> มาแล้ว
ค่ะ
เอาแค่บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจบัวทิพย์บอกได้เลยว่าคุณมั่นคงแน่นอนและคุณประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ ค่ะนี่
และชีวิตคุณก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่นอน
ค่ะนี่คือฐานธุรกิจของปุ๋ยบัวทิพย์นะคะที่ดิฉันพยายามเจาะรายละเอียดเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านมั่นใจว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากกว่าเงินตรานั่นก็คือปุ๋ยบัวทิพย์นะคะและที่สำคัญที่นี่มีขุมทรัพย์พร้อมที่จะ ให้บริการกับสมาชิกทั่วประเทศค่ะคนใดที่ยังไม่เคยมาสัมผัสกรุณาเรียนเชิญนะคะมาสัมผัสกับปุ๋ยบัวทิพย์หรือว่าโรงงานผลิตหรือว่ารีสอร์ทจับได้ตัวเป็นๆค่ะ
โทรเข้ามาโทรเข้ามา
โทรเข้ามาได้เลยนะคะสามารถมาสัมผัสได้ด้วยนะค่ะนะคะนี่คือ
อยากมาชมโรงงานอยากจะให้เราจัดประชุมหรือมีความสนใจที่ลงแปลงทดลองกรุณาโทรเข้ามาตามเบอร์ที่คุณเห็นได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่านะคะแล้วก็คุณจะได้สัมผัสกับของจริงนะคะแล้วก็ไม่ใช่โม้อย่างที่คุณมนัสนันอยากบอกให้คุณชมว่าที่นี่เน้นความเป็นจริงเน้นของจริงเน้นขายความเป็นตัวตนที่เป็นความจริงเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ